มารีวิวแม่น้ำก่อน สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาเที่ยว แม่น้ำป่าสักอีกตามเคยมาเจอคุณ แม่ใหญ่มาอีกแล้ว ผู้เฒ่าเพื่อนมานากันเนี่ยมาแต่เช้าเลย มาทั้งสองคนนั่นแหละตาบุญเรียน มาดำนาหาคนดำนาให้หาคนหว่านข้าวให้อยู่ ช่วงนี้ก็เลยมาดูน้ำเสียดายน้ำเนี่ยน้ำแห้งหมดแล้วเนี่ย ที่จริงเนี่ยแม่น้ำตรงนี้เนี่ยน่าจะโอ้โหดูดิ แค่ไม่กี่วันอะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์ น้ำมันไหลเป็น ลงไปข้างล่างหมดแล้วอันนี้มันคือ มันเป็นบางช่วง ถ้าฝนตกหนัก บางครั้งพฤศจิกาตุลาเนี่ยน้ำก็ยังเยอะ คือเราก็ดูไว้ก่อนแต่ว่าเราจะใช้จังหวะ การดักน้ำนี่ก็คือปลายฝนต้นหนาวนะ ปลายฝนต้นหนาวนี่ต้องดักน้ำไว้แล้ว ดักน้ำนี่ก็หมายถึงว่าเปิดปิดฝาย การปิดฝายคือทำฝายปิดเปิด แต่ว่าส่วนนี้มันส่วนหนา เราไปปิดตรงช่องแคบๆเนี่ยประหยัดงบ <laughs> งบน้อยเราก็ไปปิดเปิดเอา ตรงนี้มันน้ำมันเยอะเนี่ย ทั้งปลาทั้งจะทำเป็นคล้ายๆว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กเลย ให้ชาวบ้านหาปลากันปลาเยอะจริงๆเลย ปลาตรงนี้ปกติได้ปลาแล้วโอ้โห ก็ได้กันหลาย ปีก่อนๆก็ได้กันเยอะอยู่แต่ปีนี้ไม่ได้ทำแล้วตะกิดก็รวยไปแล้วได้ หลายตังค์อยู่ได้หลายตังค์อยู่ สงสารลูกน้องเหมือนกันโอ้ยเลย มาเฝ้ามาดูน้ำเดี๋ยวรีบ